สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทร พร้อมด้วยทีมงาน Now ยี่สิบหก วันนี้จะคุยเป็นซีรีส์ สองตอนจบนะในช่วงที่สองกับช่วงที่สามของรายการ เพราะว่าเรื่องที่จะมีการแก้ไขพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเอาส่วนหนึ่งของทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศหรือว่า International Reserve เนี่ยจากเดิมที่ลงทุนได้เฉพาะตราสารหนี้เนี่ย จะมีการไปลงทุนในลักษณะที่เป็นตราสารทุน หรือว่าไปซื้อหุ้น เมื่อแบงก์ชาติริอาจจะเล่นหุ้น เราก็ต้องคุยกันหน่อยนะครับ คุยแบบไหนยังไงติดตามในช่วงที่สองกับช่วงที่สามของรายการ รับรองว่าสนุก นะครับแล้วก็จะตอบโจทย์หลายๆโจทย์ที่คุณผู้ชมอยากรู้อยากเห็นด้วยนะ ส่วนเรื่องของการ ชมรายการ Money Go Round เนี่ย ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า ชมไปดูไปเกิดความเห็น เกิด คำถามในใจ อย่ารีรอ สี่หกสี่สองหกสองหก ส่ง เอส เอ็ม เอส มา วันศุกร์เราก็จะได้เอามาทำสังขยายำใหญ่นะตอบคำถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซึ่งหลายท่านชอบนะครับเห็นมีบางคนเสนอให้เพิ่มเวลาแต่ว่าคิดว่าคงจะไม่เพิ่มให้หรอกครึ่งชั่วโมงแต่ละวันนี้ก็เหนื่อยรากเลือดแล้ว เริ่มต้นจากข่าววันนี้ หลังจากที่เราติดตามสถานการณ์มาระดับหนึ่งเนี่ย วันนี้คณะกรรมการนโยบายการเงินของทางธนาคารแห่งประเทศไทย มีเรื่องสำคัญสองเรื่องแต่เรื่องสำคัญเรื่องแรกคือ ปรับลด การคาดหมายอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช้าๆชัดๆจากเดิมที่คิดว่าจะขยายตัวร้อยละ สามจุดห้า ลดลงมาเหลือร้อยละ สามจุดหนึ่ง เห็นไหมเหตุผล ส่งออกที่คิดว่าจะ จะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ขยายตัวเนี่ยจะติดลบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่านอกจากส่งออกลดลงแล้ว การอุปโภคบริโภคของเอกชนเนี่ยก็คงจะขยายตัวได้แค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลงทุนก็ขยายตัวประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของเอกชนแต่อาจจะมีการลงทุนภาครัฐนี่แหละที่อาจจะมากหน่อยขยายตัวประมาณสัก สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ที่ที่ที่มันที่มันขยายตัวลดลงเนี่ย ปรับประมาณการใหม่เนี่ยก็เป็นไปตามความแผ่วที่ผมลำดับให้คุณผู้ชมทราบมาโดยตลอดนะ แม้ว่าขณะนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อ จะยังไม่มากนะ คราวนี้คำถามก็คือว่าอ้าวเมื่อได้ข้อมูลอย่างนี้แล้วเนี่ยในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของทางธนาคารแห่งประเทศไทยวันนี้เนี่ยที่หลายคนจับตามองเนี่ยตกลงเขาจะเอาอย่างไง ก็ปรากฏว่าคณะกรรมการนโยบายการเงิน มีมติเป็นเอกฉันท์คือทุกคนออกเสียงไปในทางเดียวกันหมด คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ไม่ลง ไม่ปรับลดลง ที่จริงผมเป็นคนเชียร์ให้แบงก์ชาติปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาสัก ศูนย์จุดสองห้า แต่เข้าใจว่าเขาประเมินว่าแนวโน้มขยายตัวต่ำไว้กว่าเดิมแนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจต่ำกว่าที่ประมาณการไว้เดิมก็ตามทีแต่เห็นว่ายังอยู่ในระดับที่โอเค อัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ หนึ่งจุดห้า เนี่ย ยังอยู่ในระดับที่โอเค ก็ยังสามารถทำได้แล้วที่สำคัญคืออยากจะรักษาส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไทย กับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของขั้วเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญเอาไว้ก่อนยังไม่อยากจะรีบร้อนใช้เครื่องมือตรงนี้ นะ ในทั้งสองประเด็นคือทั้งประเด็นการปรับลดอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจลดลงแล้วก็ประเด็นเรื่องการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายของกระทรวงของของคณะกรรมการนโยบายการเงินไว้ที่ร้อยละ หนึ่งจุดห้า เนี่ย ทางนักเศรษฐศาสตร์ ซึ่ง ทำงานบริษัทหลักทรัพย์ คุณสุภวุฒิสายเชื้อกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ภัทรเนี่ย ท่านก็ไปให้ความเห็นว่า ไอ้แต่เดิมที่ท่านคิดว่าอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจปีห้าเก้าร้อยละ สามจุดสอง เนี่ย อันนี้เขาก่อนหน้านี้นะคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ย ผมตั้งๆเนี่ยทรงเกาหลีเนี่ยนะที่คิดว่าจะต่ำที่ว่าขยายตัวร้อยละ สามจุดสอง แต่พอดูตัวเลขส่งออกดูอะไรต่ออะไรขณะนี้แล้วเนี่ยนะ เขาก็คิดว่าน่าจะปรับลด GDP ลงมาก่อนที่แบงก์ชาติเขาจะบอกเขาจะปรับลด GDP จาก สามจุดห้า เป็น สามจุดหนึ่ง นะคนนี้เขาบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าปีนี้เขาคาดว่าจะขยายตัว สามจุดสอง แต่ตอนนี้คงจะปรับมาเพราะว่าปัจจัยลบ ช่วงต้นปี ส่งออกเศรษฐกิจจีนเศรษฐกิจสหรัฐเศรษฐกิจยุโรปไม่เอื้อเฟื้อต่อการฟื้นตัวเลย นั้นที่คาดหมายไว้แต่เดิม สามจุดสอง ก็คงจะปรับลดคราวนี้มันจะโยงมาต่ออย่างนี้เพราะนี่เขาเป็นคนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขาก็บอกว่าไอ้เนี่ย ขณะเนี้ย ผลจากที่เศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้นตัวอย่างชัดเจนและเศรษฐกิจโลกไม่ดีเนี่ยกำไรของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็น่าจะไม่ดีแล้วก็จะทำให้ดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์หรือการเพิ่มขึ้นของหุ้นเนี่ยมันไม่น่าจะพุ่งปรุดปราด สุดท้ายก็คือบอกว่า คณะกรรมการนโยบายการเงินที่คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ร้อยละ หนึ่งจุดห้า เนี่ย แกคิดว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยคณะกรรมการนโยบายการเงินก็คงจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาเลยทั้งปีเลยนะอันนี้ก็เป็นประเด็นของเขา ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นภาคการคลัง คือช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยกระทรวงการคลังเขาก็จะเปิดเปิดเผยตัวเลขการจัดเก็บ รายได้ของรัฐที่เข้าคงคลังทั้งภาษีทั้งอะไรทั้งรัฐวิสาหกิจนำส่งนำแสงทุกชนิดทุกประเภทอันนี้มันเท่ากับสิ้นสุดเดือนกุมภาเนี่ยเท่ากับห้าเดือนแรกของปีงบประมาณรายจ่าย คือตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนแรกของปีที่แล้ว ก็คือสามเดือนแรกของงบของงบประมาณรายจ่ายปี ห้าเก้า บวกกับเดือนมกรากับเดือนกุมภาก็เป็นอีกสองเดือนก็เท่ากับห้าเดือนแรกของปีงบประมาณรายจ่าย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย จัดเก็บได้ทั้งหมด แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันหกสิบเอ็ด ล้านบาท ในนี้มีเลือดเนื้อของคุณผู้ชมอยู่ในนี้ <laughs> เสียภาษีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยอยู่ในนี้นี่แหละ คำถามคือไอ้นี่มันมากหรือน้อยคำตอบก็คือว่าสูงกว่าปีที่แล้วเนี่ย เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเชิงเปรียบเทียบกับยอดจัดเก็บห้าเดือนแรกของปีงบประมาณห้าแปดเนี่ยสูงกว่า เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเทียบกับตามเอกสารงบประมาณก็ถือว่าเก็บได้มากกว่าเนี่ย ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเงินนำส่งคลังของรัฐวิสาหกิจเนี่ยมาที่กระทรวงการคลังเนี่ยเพิ่มขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็มีรายการการจัดเก็บภาษีอะไรบางอย่างของกรมสรรพสามิตเกี่ยวกับน้ำมันเกี่ยวกับเบียร์เกี่ยวกับเหล้าเนี่ยกินกันจังนะภาษีเบียร์เนี่ยสูงกว่าประมาณการ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้าน ภาษีเหล้าอ่ะ ที่เก็บได้สูงๆมากๆเหล้านี่พันกว่าล้านนะ ยิ่งกลุ้มยิ่งกิน เศรษฐกิจยิ่งติดติดขัดติดฝืดก็นั่นเลยออกไปในแนวถุนเหล้านะ <laughs> ถองเหล้าเป็นหลัก แต่ที่เก็บได้เพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของภาษีสรรพสามิตน้ำมันและล่าสุดเมื่อวานนี้ นะก็เก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันเพิ่มอีกด้วยนะ หลายคนไปเข้าใจผิดไปดูประกาศของกรมสรรพสามิตลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวานนึกว่าเขาจะลดราคาน้ำมัน แสดงว่าไม่รู้เรื่องเลย นะเขาเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันเพิ่ม อีกลิตรละสี่สิบสตางค์นะแต่ว่าเขาลดการนำเข้าลดการนำส่งเงินกองทุนน้ำมันก็เท่ากับย้ายจากกระเป๋าซ้ายมาไว้กระเป๋าขวา ทำให้ราคาหน้าสถานีบริการเนี่ยไม่ลดลง ทั้งที่เขาเก็บภาษีสรรพสามิตเพิ่มขึ้นหลายคนไปบอกว่าเฮ้ยเขาจะลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันแสดงไม่เข้าใจอัตราสูงสุดเขาเก็บลิตรละสิบบาทแต่เขาไม่เคยเก็บขนาดนั้นหรอก สุดท้ายเมื่อวานที่คุยให้ฟังเรื่องบ้านประชารัฐจำไม่ได้ไหมครับ วันนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ผู้คนชุลมุนเลย ชุลมุนทำอะไร ไปกู้สิครับ ใช่ไหม ปรากฏว่าวันนี้วันเดียววันแรกที่เปิดธกสไอ้ธอสธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินกู้โครงการบ้านประชารัฐหาบ้านได้ยังไม่รู้แหละปรากฏว่าไปขอกู้แล้วจำนวนเนี่ย สองพัน ราย วงเงินกู้เฉลี่ยรายละล้านถึงล้านห้าเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยกับวันเนี้ยไปเท่าไหร่น่าจะประมาณสัก สองพัน ล้าน เขาก็คิดว่าไอ้ที่เตรียมไว้อะ สองหมื่น ล้านเนี่ย น่าจะหมดภายในสองเดือนทางธอสเขาบอกเนื่องจากว่าดอกเบี้ยมันถูกนะดอกเบี้ยผ่อนปลนต่ำกว่าตลาดตั้ง สองเปอร์เซ็นต์ ถ้ากู้ไม่เกิน เจ็ดแสน เนี่ยดอกเบี้ยเฉลี่ยหกปีเนี่ยจะอยู่ประมาณร้อยละ สามจุดหนึ่งหก ต่ำกว่าตลาด แล้วก็ผ่อนชำระประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนถ้ากู้ไม่เกินล้านห้าดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้าน นั้นคนที่เขามีรายได้ประมาณสักหมื่นหมื่นต้นๆเนี่ยถ้าเขาผ่อนเดือนละ สามพัน เนี่ย ก็พอมีโอกาสแต่ว่าท่านก็ต้องมีเงินดาวบ้านด้วยนะแล้วเวลาซื้อบ้านเสร็จไม่ใช่ว่าบ้านโล่งๆนะครับท่านก็ต้องไปซื้อตู้ซื้อเตียงซื้อตู้ยงตู้เย็นอันนั้นต้องเตรียมเผื่อไว้ด้วยนะเวลาคนมีบ้านคนหนึ่งไม่ใช่ว่าซื้อบ้านแล้วจบแค่นั้นนะยังต้องมีเครื่องคราวอีกเยอะแยะตะแปะ อันนี้ก็เขาก็จะพิจารณาคนมากู้เนี่ยว่าประกอบอาชีพอิสระไม่มีการเดินบัญชีเอกสารทางการเงินไม่ครบถ้วนอะไรพวกนี้ครับเขาจะผ่อนปลนไปดูแต่ก็คงไม่ได้ทุกคนนะก็เพราะเงินมีจำกัดอ่ะประมาณนี้แหละครับเข้มๆข้นๆส่วนช่วงหน้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่า เมื่อธนาคารแห่งประเทศไทยจะแก้ไขกฎหมายธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อให้เอาเงิน ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศไปลงทุนตราสารทุนหรือไปซื้อหุ้นเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ ควรจะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนไม่งั้นเดี๋ยวสับสน ผมจะช่วยให้สับสนน้อยลงไปลำดับหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม Strong สดชื่น ขั้นเทพ ยูโรเค้กอร่อย ทุกที่ทุกเวลา
เข้าช่วงที่สองของ Money Go Round ผมต้องบอกกับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ว่าวันนี้ เป็นเรื่องยาก แต่ผมจะพยายามลำดับให้ท่านทำความเข้าใจอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเป็น step step ถ้าวันนี้ผมพูดไม่จบ ผมจะพูดต่อในวันพรุ่งนี้ ต้นเรื่องของมันก็คือว่า เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติเห็นชอบ กับการปรับปรุงแก้ไข พระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย เนื้อหาสาระสำคัญที่แก้ไขก็คือว่า เขาจะเปิดช่อง ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยสามารถเอาเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ International Reserve เนี่ย เอาไปลงทุน เพิ่มเติมจากแต่เดิมเนี่ยให้ลงทุนได้เฉพาะตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลต่างประเทศ เท่านั้นเนี่ยเขาจะเพิ่มให้ไปลงทุนตราสารทุนหรือหุ้นของนิติบุคคลในต่างประเทศได้ ช้าๆชัดๆเหมือนกับว่าแต่เดิมเนี่ย ธนาคารประเทศไทยก็ทำได้แค่เอาเงินไปฝากแบงก์ เงินตราต่างประเทศนะครับเอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเอาไปซื้อพันธบัตรกองทุนการเงินระหว่างประเทศอะไรพวกนี้ ก็เหมือนเราอะฝากแบงก์ เห็นผลตอบแทนมันต่ำ ก็เห็นว่าตลาดหุ้นมันเข้าท่าใช่ไหม ก็อยากจะเจียดเงินสักก้อนเนี่ยมาซื้อหุ้น ลงทุนหุ้นถ้าผลตอบแทนมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลงทุนครึ่งๆผลตอบแทนเฉลี่ยมันก็ สามเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นไอเดียก่อน เดิมเนี่ยกฎหมายไม่ให้ทำ แต่ตอนนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยขอแก้กฎหมาย เขาประชุมคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงธนาคารแห่งประเทศไทยเสร็จเขาก็เสนอมาที่กระทรวงการคลังกระทรวงการคลังก็เสนอไปที่ครม.เมื่อวานครม.อนุมัติ แต่เรื่องตัวกฎหมายเนี้ยมันจะต้องไปที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วส่งกลับมาที่คณะรัฐมนตรีแล้วส่งไปที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วก็ไปแก้ไขไปปรับปรุงอะไรกันในสภานิติบัญญัติบังบังคับใช้เป็นกฎหมายถ้าตามนี้เนี่ย เวลาประมาณหนึ่งปี ธนาคารประเทศไทยก็จะเพิ่มช่องทางการลงทุน นะ ผมอาจจะตั้งชื่อเรื่องโหดไปสักนิดหนึ่งเมื่อแบงก์ชาติลิอาจจะเล่นหุ้นเนี่ย แต่ว่าความหมายมันอย่างนี้จริงๆคราวนี้ก็ต้องเริ่มต้นอธิบายกันแบบเหน่งๆก่อนว่า ขณะนี้ที่เรียกว่าทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศ บางคนใช้คำสั้นๆว่าทุนสำรอง บางคนว่าทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศภาษาอังกฤษก็ International Reserve ซึ่งธนาคารประเทศไทยเป็นคนดูแลอยู่ในขณะนี้ มันมีสักเท่าไหร่ ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศที่มีเป็นตัวเลขที่เขาเก็บมาให้ผมเนี่ยแต่ผมมีตัวเลขล่าสุดกว่านี้ตัวบนนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ตัวเลขที่ผมมีในขณะนี้ล่าสุดเลยเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แล้วไม่ใช่แค่นี้ ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศเนี่ยมันยังมีฐานะสุทธิล่วงหน้าเป็นดอลลาร์สหรัฐ Net forward position ไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรไม่มีใครเขาว่าหรอกนะ คือมีการซื้อดอลลาร์ล่วงหน้ายังไม่ได้ส่งมอบ เขาเรียกว่า net forward position อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ งั้นสิริรวมคือมีเงินจริงแสนเจ็ด แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ส่วนที่กำลังจะได้ในอนาคตถ้าซื้อจริงตอนนี้ซื้อสุทธิไว้ซื้อรอไว้แล้วแต่ยังไม่ส่งมอบเนี่ยเขาเรียกซื้อล่วงหน้าเนี่ยอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั้นเขาจะมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแต่ไอ้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมันยังไม่มีเป็นของจริง คราวนี้ในแสนเจ็ดเอาตัวเลขกลมๆกัน ในแสนเจ็ดเนี่ยแบ่งออกได้เป็นสองกอง กองแรกเขาเรียกว่าทุนสำรองเงินตราหรือบัญชีทุนสำรองเงินตรากระสุดแท้แต่จะเรียกอีกอันเขาเรียกว่าทุนสำรองทั่วไป ไอ้บัญชีทุนสำรองเงินตราเนี่ยประมาณว่า เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ไอ้ก้อนนี้เอาตัวเลขกลมๆก็ประมาณแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐโอเคไหม คราวนี้ไอ้สองกองนี่มันเป็นยังไง ต้องอธิบายท่านเข้าใจนะไอ้สองกองเมื่อกี้เอาเอาเอาไอ้สองกองนั้นมาก่อนไอ้สองกองเมื่อกี้เนี่ยที่แยกเป็นสองข้างเนี่ย ไอ้สองกองที่ว่าเนี่ยแบงก์ชาติเขาแบ่งดูแลไม่เหมือนกัน นะ ไอ้กองแรกเนี่ย นะ เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยบัญชีทุนสำรองเงินตราเนี่ยไอ้นี่มีไว้ทำไม มีเอาไว้หนุนหลังเวลาจะเราจะพิมพ์แบงก์ออกมา ถ้าเราไม่มีไอ้ตัวนี้เนี่ยนะ คนเขาไม่เชื่อเราว่าเงินบาท จะมีราคา ต้องมีทุนสำรองเงินตราแล้วว่าจำนวนเท่ากับธนบัตรที่หมุนเวียน ส่วนอีกกองหนึ่งที่เรียกว่าทุนสำรองทั่วไปเนี่ยไอ้กองข้างเนี้ย ไอ้นี่อยู่ในความดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย ไอ้ส่วนที่เป็นทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศเนี่ยมันจะมีฝ่ายเฉพาะเลยเรียกว่าฝ่ายออกบัตรกับโรงพิมพ์ธนบัตรแห่งธนาคารประเทศไทยเป็นคนดูแลเงินก้อนนี้ ส่วนอีกก้อนหนึ่งหนึ่งแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอันนี้เป็นฝ่ายการธนาคารของธนาคารประเทศไทยเป็นคนดูแล กฎหมายคนละฉบับ ถ้าเป็น เจ็ดหมื่น ล้านเอาไว้หนุนหลังพิมพ์แบงก์ อันนี้จะมีพระราชบัญญัติเงินตรากำหนดกรรมวิธีไว้ ส่วนไอ้ก้อนหนึ่งหมื่นอีกหนึ่งแสนล้านเหรียญเนี่ยมีพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเขาจะแก้ไข อ่ะ สต็อปไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวงง เดี๋ยวช่วงหน้าจะค่อยๆขยับพาไปดูทีละนิดทีละนิด ถ้าไม่เริ่มอย่างเงี้ยดูไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขากำลังจะทำอะไรแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ผมต้องใช้พลังในการอธิบาย แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา
เข้าช่วงที่สามของ Money Go Round วันนี้ ต้องบอกว่าถอดกึ๋นคุยเลยนะครับ ผมบอกกับท่านตอนแรกว่า ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศของของประเทศไทยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยดูแลแบ่งออกเป็นสองก้อนใช่ไหมครับคราวนี้ลองมาดูซิว่าในทุนสำรองทั้งก้อนเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ในแสนเจ็ดหมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐที่พวกเราร่วมกันเป็นเจ้าของเนี่ยนะ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนี่ ทองคำ ประมาณสักร้อยกว่าตันแต่ตีเป็นตัวเงินแล้วเนี่ย หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ สิทธิพิเศษถอนเงินที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ สิทธิส่งกองทุนนี้หกร้อยแปดสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแต่สำคัญคืออันล่างครับ สินทรัพย์ต่างประเทศ ก็คือไปซื้อพันธบัตรซื้ออะไรต่ออะไรเนี่ยแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า ไอ้ทองคำที่เรามีเนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศเราทั้งหมดหรอก มีสักร้อยกว่าตันร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบตันเนี่ยอยู่ในประเทศไทยนิดหน่อย ไปฝากไว้ที่ธนาคารกลางสหรัฐสาขานิวยอร์ก ทำไมต้องไปฝากเขาไว้อะเอ้าจะได้โชว์เขาว่าเรามีทองจริงไงมันอยู่ในประเทศไทยไม่เห็นเดี๋ยวเชื่อมาเออ ไอ้การที่มีเงินอย่างนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าในเมื่อเขาบิออกเป็นสองก้อนมาดูก้อนแรกก้อนสำคัญ คือก้อนที่เรียกว่า ทุนสำรองเงินตราหรือบัญชีทุนสำรองเงินตราไอเนี่ยเอาไว้ใช้ backup ขณะนี้ท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าแบงก์ชาติเอาเงินมาปล่อยเนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมมีในกระเป๋าเนี่ยเนี่ย ใบละพันใบละร้อยใบอะไรเหล่านี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยแบงก์ชาติพิมพ์ออกมาเนี่ยถ้ามานั่งนับกันเนี่ยนะ ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนล้านบาท เนี่ยเอาใบละพันใบละร้อยมานั่งนับเนี่ย คราวนี้เขา backup ยังไงอ่าไปดูในบัญชีทุนสำรองเงินตราเนี่ยนี่ทุนสำรองเงินตราเนี่ยที่มีเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้านเนี่ยนะ ก็เป็นเงินตราต่างประเทศเนี่ย หมื่นสอง เป็นทองคำเห็นไหม ห้าพัน กว่าล้าน ทองคำส่วนใหญ่อยู่ในบัญชีทุนสำรองเงินตราสำหรับ backup พิมพ์แบงค์นะ หลักทรัพย์ต่างประเทศอีกประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้าน สินทรัพย์อื่นเบ็ดเสร็จตรงนี้ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้าน ใน เจ็ดหมื่น กว่าล้านเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาทั้งหมด เจ็ดหมื่น กว่าล้านมาอัด ที่จะหนุนพิมพ์แบงก์กันมาไว้ส่วนหนึ่งเพราะเนี่ยเห็นไหมธนบัตรที่ออกใช้เนี่ย ใช้ประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านค่อยๆดูนะธนบัตรที่ออกใช้ก็เป็นเนี่ย backup ด้วยทันเนี่ยสี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพันบวกกับอีกเนี่ยนะสี่หมื่นหนึ่งพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินบาทก็ประมาณสักแสนหกหนึ่งล้านหกแสนล้านเหรียญล้านล้านบาท มีหนี้สินมีบัญชีสำรองพิเศษบัญชีผลประโยชน์ประจำปีเนี่ยเนี่ยเจ็ดหมื่นกว่าล้านเนี่ย นะเราใช้สำหรับ backup เนี่ยประมาณสักสี่หมื่นกว่า นะ งั้นขณะนี้พูดถึงทุนสำรองเงินตราที่หนุนหลังพิมพ์แบงค์ที่ธนาคารประเทศไทยให้ลงพิมพ์ธนบัตรพิมพ์แบงค์ออกมารวมทั้งเหรียญกระสาบที่กรมธนารักษ์ปั๊มออกมาให้เราใช้เนี่ย มีมากกว่าจำนวนที่เราหมุนเวียนเยอะ นะเราใช้ไปแค่สี่หมื่นเรามีตั้งเจ็ดเราใช้ไปสี่หมื่นสอง สี่หมื่นสาม เต็มที่เลยสี่หมื่นห้า เรามีตั้งเจ็ดหมื่น ใช้จริงๆยังใช้ไม่ครบยังพิมพ์แบงค์ได้อีกเยอะพูดพูดอย่างเงี้ยถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องพิมพ์แต่พวกนี้เราจะไม่เกี่ยว ส่วนนี้ธนาคารประเทศไทยไม่ได้เข้าไปแตะเลยจะไปแตะส่วนไหนจะไปแตะเฉพาะส่วนที่เป็นทุนสำรองทั่วไป ซึ่งแบงก์ชาติดูแลอยู่ประมาณประมาณแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละที่เขาจะบิมาส่วนหนึ่ง เอาไปลงทุนซื้อหุ้น ถ้าผมพูดต่อไปเนี่ยมันจะยาว ไอ้ส่วนที่บิออกมาซื้อหุ้นหมื่นหนึ่งไอ้แสนล้านเหรียญจะบิมาซื้อหุ้นสัก สามสี่พันล้านเหรียญในอนาคตเนี่ยเขาจะทำทำทำไมทำเพราะอะไรเป็นเหตุเป็นผลยังไง tomorrow not today พรุ่งนี้จะคุยให้ฟังต่อ แต่ว่าตอนนี้ไปดูตลาดหุ้นหน่อยอ่าทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย เรียบร้อยแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองจุดหนึ่งหก จุดเพิ่มเกือบ สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซื้อขาย ห้าหมื่น กว่าล้าน ดูซิว่า นักลงทุนแยกประเภทเป็นยังไงอ่านักลงทุนบุคคลธรรมดาก็ขายสุทธิพันล้านที่เหลือก็ซื้อซื้อสุทธิดูซิว่าหุ้นตัวไหนขึ้น น่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มสื่อสารไหมโอ้ไม่สื่อสารสองตัวลง เอ โอ ที ขึ้น ดี แท็ก ขึ้น True ขึ้นเอ๊ะหุ้นอะไรขึ้นเยอะแยะมันทำให้ดัชนีขึ้นตั้งสิบกว่าจุดไปหาเอาเองนะครับเพราะข้างบนนี่มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เออ อ้าววันนี้ ได้น้ำได้เนื้อนะ ถ้าไม่รู้เรื่องดูซ้ำอีกทีนึงดูย้อนหลังเพราะมันยากแต่พรุ่งนี้จะมาว่าตอนต่อให้จบวันนี้ Money Go Round ผมวีระ ธีรภัทรทีมงานนาวยี่สิบหกลาคุณผู้ชมด้วยเวลาเท่านี้ สวัสดีครับ